ล่าสุดฟุตบอลหญิงทีมชาติเวียดนามขอร่วมวงด้วยอัดอินโดนีเซียไปเท่านี้ต่อ0ครับ หลังจากที่ไทยเพิ่งอัดกัมพูชาไป 7-0 เหมือนกัน และก่อนหน้านี้เนี่ยก็อัดอินโดนีเซียไป 7-0 อีก แค่ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนในสายเดียวกันกับไทยเรา 3 เกมแล้ว อย่าให้มีเกมที่ 4 นะ <laughs> แต่ยังไงก็ตามครับ ทีมชาติไทยเรายังเป็นจ่าฝูงนะ เพราะเราอัดไป 7-0 2 เกม 14 ลูก ส่วนเวียดนามเนี่ย 7-0 1 เกม แล้วก็ 6-0 อีก 1 เกม แต้มเท่ากันแต่ประตูได้เสียทีมชาติไทยดีกว่า ทีมชาติอินโดนีเซียและพี่ๆกัมพูชาก็กลับบ้านกันไปครับ เกมสุดท้ายหนีบ๊วยกันละกัน มาเชียร์กันต่อครับ ทัพชบาแก้วทีมชาติไทยเรามีคิวเจอกับเวียดนามเกมยากสุดเลยนะ เวียดนามเนี่ยเป็นเจ้าภาพด้วย และเจอกันวันแม่ครับ วันที่ 12 สิงหาคมนี้ 1 ทุ่มครึ่ง ขอแค่ทีมชาติไทยเสมอก็จะเป็นแชมป์กลุ่มเข้ารอบต่อไปได้นะ แต่จริงๆก็ชนะเวียดนามได้ก็ดี ขอ 7-0 อีกก็ได้อะยอมอะ ซึ่งเอาจริงๆ อีกสายหนึ่งที่เราจะไขว้ไปเจอเนี่ยฟิลิปปินส์ก็เพิ่งชนะตีมอร์ไป 7-0 เหมือนกันนะ ต้องเชียร์ให้เป็นแชมป์กลุ่มให้ได้นะครับ ถ้าไขว้ไปเนี่ยจะมีโอกาสเจอกับเมียนมาไม่ก็ออสเตรเลีย ฟิลิปปินส์เขาเก่งสุดในอีกสายหนึ่งนะ หวังว่าเราจะเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มได้ แต่ถ้าให้ดีช่วยยิงมากกว่า 70 สักเกมหนึ่งก็ได้นะทัพชบาแก้ว